สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับสองเหรียญสปสเนี่ยครับท่านเรามาดูครับว่าติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่และที่สำคัญครับเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละประมาณเท่าไหร่นะครับ ต้องไปให้เร็วเลยนะครับเพราะว่าพี่ๆพี่น้องท่านหลายท่านเหลือเกินครับบอกว่าเอาเนื้อเนื้อครับไม่เอาน้ำแล้วเขาว่าอย่างนี้ครับท่านผมก็ต้องเอาแบบนั้นครับคือจะพี่กลับไปเลยครับว่าเป็นปีพศอะไรติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่อะไรประมาณนั้นครับท่าน ขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่านอย่าอารมณ์เสียนะครับดูไปเรื่อยๆแล้วท่านจะรู้เองและที่สำคัญครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับผมด้วยที่หาเหรียญที่ผลิตน้อยๆมาให้พี่ๆเพื่อนน้องๆได้ดูและได้ชมด้วยนะครับมาดูเหรียญแรกครับเนี่ยนี่ครับเหรียญแรกสวยงามนะครับนี่ นี่ครับเกี่ยวกับกันด้านนอกส่วนในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ยมาดูเหรียญแรกครับเป็นปีพศอะไรครับท่านนี่ครับดูเลยครับเนี่ยพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากซะด้วยครับสำหรับปีสองห้าสี่สามนี้ครับท่านอันดับที่เท่าไหร่เอ่ย สองห้าสี่สามติดอันดับอยู่ที่อันดับที่หกของเหรียญที่หายากนะครับท่าน อันดับที่หกเลยนะครับเนี่ย ของเหรียญที่หายากนะครับ จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยสำหรับปีสองห้าสี่สาม หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่าน หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นหกพันเหรียญนะครับท่านโอ้โหครับผลิตน้อยจริงๆครับหกล้านกว่าเหรียญเศษหกล้าน เจ็ดสิบเท่านั้นเองครับท่าน สองห้าสี่สองสี่สามนะครับ ในระดับยูซีนั้นก็ให้อยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบบาทครับท่าน ดูอินซีได้ห้าร้อยห้าสิบนะครับสำหรับปีสองห้าสี่สามนี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านมาแขนตกอยู่ที่เหรียญละสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับเนี่ยสำหรับปีสองห้าสี่สามนี้นะครับยูเอ็น เหรียญที่ผ่านการใช้นะครับ ยู เอ็น ซี ห้าร้อยห้าสิบนะครับ มาดูเหรียญที่สองครับเนี่ยเป็นปีพศอะไรเอ่ยพลิกกลับมาเลยครับ นี่พศสองพันห้าร้อย สี่สิบสี่ครับท่าน ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากเช่นกันครับท่านโอ้โหครับสำหรับปีพศนี้นะครับอันดับที่เท่าไหร่เอ่ยอันดับที่แปดครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่สี่เนี่ย จำนวนการผลิตนะครับก็ สองล้านหกพันเหรียญ หกหมื่นเหรียญครับท่านสองล้านหกหมื่นเหรียญนะครับท่านเพราะว่ามองไม่ชัดก็เมื่อกี้ก็เลยติดขัดนิดหนึ่งครับ สองล้านหกหมื่นเหรียญนะครับนี่สำหรับปีสองห้าสี่สี่เนี่ยนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นะครับ เขาให้สูงทีเดียวครับท่านห้าร้อยบาทต่อเหรียญนะครับท่านสำหรับ ยู เอ็น ซี นะครับ ห้าร้อยบาทต่อเหรียญเลยนะครับเนี่ยไม่ธรรมดานะครับส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้ตกอยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยนะครับสำหรับปีสองห้าสี่สี่นี้นะครับ